สวัสดีครับพี่ๆนะครับ ก็วันนี้นะครับน้องก็เอาต้นไม้มาแบ่งปันนะครับพี่ๆก็วันนี้ไม้ใหญ่ก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ วันนี้นะครับจะเป็นไม้ไม้จัดจัดชุดซะส่วนใหญ่นะครับพี่ก็ เอามาแบ่งปันกันนะครับ พี่ๆมาแบ่งปันกันนะครับ ก็คือ ต้นไม้จะเป็นเป็นไม้จัดชุดอ่าไซส์เล็กก็ เอ่อเดี๋ยวผมหาอะไรเทียบดี เอ่อเดี๋ยวผมจะลองหาอะไรเทียบให้ดูแล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะครับพี่ๆก็ให้พี่ๆดูไว้ก่อนนะครับพี่ๆให้พี่ๆดูไว้ก่อน อย่างชุดเล็กอย่างเงี้ยก็เห็นมีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าพวกอ่าอาราบิคัมไซส์เล็กนะครับพวกกอจิไซส์เล็กเนี่ย เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆดูใกล้ๆแล้วก็ชมอ่าทีละชุดนะครับพี่ๆว่าอ่า พี่ๆชอบชุดไหนนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันเลยครับ นี่นะครับพี่ๆสำหรับชุดที่หนึ่งของวันนี้นะครับไม้แพ็คคู่สองต้นนะครับพี่ชุดที่หนึ่งของวันนี้ไม้แพ็คคู่สองต้นนะครับอ่าสองต้นนี้นะครับเป็นอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตอ่าแนะนำจากต้นนี้ก่อนนะครับพี่ต้นเนี้ยเป็นอ่าราชินีกิ่งตอนนะครับพี่ต้นนี้เป็นราชินีกิ่งตอนนะครับอ่าต้นนี้นะครับผมขออธิบายนิดนึงนะครับต้นนี้มีตำหนิตรงนี้นะครับตำหนิตรงนี้นะครับพี่ไอ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรนะครับก็คือ ผมอ่ะตัดกิ่งออกนะครับพี่ๆตรงเนี้ยผมอ่ะตัดกิ่งออกนะครับแต่ว่านะครับพี่ๆแต่เห็นไหมฮะเขาก็คือแตกกิ่งแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับแล้วก็แผลก็แห้งดีแล้วนะครับอ่าไม่มีเน่าแน่นอนนะครับพี่ๆก็อ่าสำหรับราชินีกิ่งตอนต้นนี้ก็จะเป็นอ่าที่สวนนะครับก็จะเป็นเหลือต้นสุดท้ายนะครับพี่นี่ต้นนี้นะครับผมก็เลยเอามาจับคู่กับต้นนี้นะครับพี่ๆผมอ่ะต้นเนี้ยต้องบอกว่าหายากมากนะครับพี่ต้นเนี้ยพี่ดูดอกครับ ดอกเป็นลักษณะสีแดงเข้มนะครับพี่สีแดงเข้มออกดำเลยนะครับพี่แล้วต้นเนี้ยคือเป็นไม้ดอกซ้อนฮะเห็นไหมฮะ ต้นนี้เป็นไม้ดอกซ้อนครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะดอกซ้อนอ่าสองชั้นนะครับดอกซ้อนสองชั้นนะครับพี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะเป็นดอกซ้อนสองชั้นโอ้ต้นนี้สวยดอกสวยมากเลยครับ เออดอกสวยเนาะ ดอกสวยมากจริงๆครับพี่แล้วต้นเนี้ยลักษณะอ่าเด่นนะครับเขาเด่นยังไงนะครับ ต้นเนี้ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าอ่า ต้นนี้นะครับราชินีนะครับเราทราบดีอยู่แล้วว่าอ่าราชินีนี่ดอกดกมากนะครับสีดอกราชินีจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่นี่ สีดอกราชินีจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่แต่ว่าอันนี้ดอกมันดอกมันเหี่ยวหน่อยนะครับนี่เพราะว่าเขาจะร่วงแล้วนะครับ แล้วก็ดอกดกมากเลยนะครับพี่สำหรับราชินีพันดอกแต่ต้นเนี้ย ต้องบอกว่าหายากมากเลยครับพี่ๆหายากจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะเป็นอ่า ต้นเนี้ยคือเป็นไม้เพาะเมล็ด นะครับพี่ขอย้ำนะครับพี่ว่าเป็นไม้อ่าเพาะเมล็ดนะครับ อ่าปกติเนี่ยถ้าเราซื้อไม้สีแบบเนี้ย นะครับถ้าเราซื้อไม้สีแบบเนี้ยเราจะซื้อเป็นกิ่งที่เสียบยอดนะครับพี่เป็นกิ่งที่เสียบยอดนะครับแต่ว่าต้นเนี้ยเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับหมายความว่าต้นเนี้ยออกมาจากเมล็ดเลยโดยไม่มีการต่อกิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่โดยไม่มีการต่อกิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นไม้ตามธรรมชาติเลยนะครับพี่เห็นไหมฮะ นะฮะ นี่ ก็ ถามว่าต้นเนี้ย ชื่ออะไรนะครับพี่ต้นนี้ชื่ออะไรต้นนี้ยังไม่มีชื่อครับพี่ต้นนี้ยังไม่มีชื่อเรียกนะครับเพราะว่า เพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับเขาเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ สวนทั่วไปนะครับถ้าเกิดเขาได้ไม้แบบนี้นะครับพี่ถ้าเกิดเขาได้ต้นไม้แบบนี้ไปได้ดอกแบบนี้ลักษณะแบบนี้เขาก็จะเอาไปตั้งชื่อกันใหม่นะครับเอาไปตั้งชื่อกันใหม่เพราะว่าถือว่าเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ของเขานะครับพี่เป็นการอ่าเป็นการได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับอ่าอย่างสวนอื่นนะครับเขาก็จะมีการอ่า ไปตั้งชื่อใหม่นะครับก็ไปตั้งเป็นอ่าเอกลักษณ์ของสวนหรือชื่อสวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่แต่ว่าสวนต้นนี้นะครับของผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับพี่ๆเอาไปพี่ๆก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับเอาไปตั้งชื่อได้เลยเป็นตามที่พี่ๆเอ่อ พี่ๆชอบแล้วกันนะครับพี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นแม่มันอยู่ที่เรานะครับพี่แล้วต้นนี้ก็เอ่อลักษณะก็ก็ก็ค่อนข้างแตกต่างจาก จากอ่าจากสายพันธุ์อื่นโดยชัดเจนนะครับพี่ส่วนราคานะครับคู่นี้นะครับผมขออนุญาตขายไปนะครับพี่ขายพร้อมกันนะครับพี่ก็เอาง่ายๆเลยนะครับพี่เอาง่ายๆไปเลยนะครับอ่าสี่ร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับพี่ไปพร้อมกันสองต้นเลยนะครับพี่สี่ร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับได้ทั้งสองต้นเลยนะครับพี่
อย่าลืมอย่ากดตรงกลางนะ
ชุดที่สองนะครับพี่นี่ ชุดที่สองแบบนี้นะครับพี่ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ชุดที่สองจะเป็นเซตแบบนี้นะครับพี่เป็นเซตห้าต้นแบบนี้นะครับเป็นเซตห้าต้นแบบนี้ถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือสายพันธุ์อาราบิคัมกอจิฮะ เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมกอจิฮะ กิ่งเขาจะสั้นๆเตี้ยๆนะครับกิ่งเขาจะสั้นๆเตี้ยๆนะครับโดยไม่เหมือนเขาหินซ้อนนะครับลักษณะพิเศษเขาก็คือ เขาจะมีความอ้วนนะครับพี่เห็นไหมฮะเขาจะมีลักษณะลำต้นที่อ้วนนะครับแล้วก็จะมีกิ่งสั้นนะครับพี่อ้วนกิ่งสั้นแล้วก็ลักษณะก็ค่อนข้างเตี้ยนะครับพี่ไม่ใช่ค่อนข้างเตี้ยนะครับเตี้ยแน่นอนนะครับพี่ ชุดแบบเนี้ยอ่าอย่างนี้ผมให้ดูรุ่นพี่ก่อนดีกว่ารุ่นพี่เขาอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ กิ่งเนี่ยคล้ายกันเลยนะครับพี่เห็นไหมฮะ เหมือนกันเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่า ซ้ายมือเนี่ยคือตอนเด็กนะซ้ายมือเนี่ยคือตอนเด็กนะครับพี่ไอเนี้ยคือตอนโตนะครับถามว่าสองต้นเนี้ยอายุต่างกันเท่าไหร่ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับประมาณหนึ่งปีนะครับหมายความว่าต้นเนี้ย ถ้าผ่านไปสักหนึ่งปีเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับพี่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับพี่เพียงแต่ว่าอ่าต้นนี้ยังไม่ได้ขายนะครับพี่เพราะว่าผมเพิ่งอ่าจัดรากแล้วก็ลงปลูกไปนะครับก็ ส่วนกลับมาที่อ่าชุดนี้นะครับพี่ ชุดนี้นี่อ่าผมมีจำกัดนะครับพี่ผมมีจำกัดผมจำกัดแค่อ่าสิบชุดนะครับพี่ผมมีแบ่งพี่ๆแค่สิบชุดนะครับพี่เพราะว่าอ่าพี่ๆถามมาเยอะผมมั่นใจว่าคงจะหมดเร็วจริงๆนะครับพี่ๆผมอ่าแนะนำว่า อ่าให้จองนะครับพี่คือคือเอ่อคือถ้าใครไม่ชอบก็ก็ก็ไม่ก็ผ่านไปนะครับพี่ไม่เป็นไรนะครับแต่ใครที่ชื่นชอบนะครับแนวอ้วนๆเตี้ยๆแบบนี้นะครับนี่อนาคตนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ อ้วนเตี้ยกิ่งสั้นทุกทุกอ่าทุกอันเลยนะครับพี่ๆทุกต้นเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ หนึ่งชุดนะครับพี่ หนึ่งชุดแบบเนี้ยจะประกอบด้วยห้าต้นแบบนี้หนึ่งชุดอาจจะประกอบด้วยห้าต้น นะครับพี่ห้าต้นเนี่ยน้องขายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งให้ฮะสามร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งให้ครับพี่ถามว่าคุ้มไหมฮะ พี่ลองคิดดูว่าไม้ไซส์เนี่ย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมปลูกไว้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย คือไม้ชุดเดียวกันนะครับเนี่ยคือไม้ชุดเดียวกันเพียงแต่ว่าอ่าผมผมปลูกไม่ทันนะครับพี่ผมปลูกไม่ทันนี่นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังเห็นไหมฮะกำลังเริ่มแทงใบละ นี่ กำลังเริ่มแทงใบละ อีกประมาณหนึ่งปีเนี่ย อีกประมาณหนึ่งปีเนี่ยเขาก็จะพอต้นโตอ่าพอต้นโตใช่ไหมฮะอีกหนึ่งปีนะครับพอต้นโตโตประมาณไหนโตประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ โตประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าแบบเนี้ยผมขายอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่หมายความว่า ถ้าแบบเนี้ย หนึ่งชุดเนี่ยห้าต้นนะครับห้าต้น อ่าตกไม่ถึงต้นละหนึ่งร้อยบาทด้วยซ้ำตกเท่าไหร่หกห้าสามสิบอ่าก็ตกต้นละประมาณหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เพราะว่าอันนี้มันก็คือสามร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งเนาะใช่ไหมฮะนี่ก็จำกัดแค่สิบชุดนะครับพี่นี่จำกัดแค่สิบชุดก็คือใครไวก่อนได้ก่อนเลยนะครับก็คืออ่าหมดแล้วก็ก็ก็หมดเลยนะครับพี่เพราะว่าผมก็ เอ่อถ้าเกิดผ่านวันสองวันนี้ไปผมก็จะทำการปลูกนะครับพี่ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ประมาณนี้ส่วนอ่าอย่างนี้ครับพี่ใครจะอยากได้ใครจะได้ชุดชุดไหนอย่างเงี้ยผมจัดไว้ให้แบบนี้แล้วนะฮะแต่ว่าทีนี้ว่าปัญหาคือการที่จะถ่ายเลือกทีละชุดทีละชุดนี่มันอ่าก็ค่อนข้างลำบากนะครับพี่อ่าเรียนตามตรงนะครับว่าถ้าชุดนี้นะครับสามร้อยแปดสิบบาทผมขออนุญาตว่าอ่าผมจะผมจะเอาอ่าเป็นว่าเลือกให้เลยนะครับพี่เลือกให้เลยนะครับส่วนต้นไม้นะครับผมมั่นใจว่าสวยทุกชุดนะครับอ่าผมให้ดูเห็นไหมฮะ ผมมั่นใจว่าสวยทุกชุดครับพี่เพราะว่าอ่า เป็นไม้ที่ผมหยิบมากับมือนะครับพี่เป็นไม้ที่ผมหยิบมากับมือเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะ สวยทุกชุดครับพี่สวยทุกชุด นี่แล้วก็ไซส์เท่ากันหมดนะครับพี่ไซส์เท่ากันหมดเพียงแต่ว่าน้องเอามาวางๆให้ดูเฉยๆนะครับพี่ว่านี่สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบ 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 สามร้อยแปดสิบน้องแบ่งได้เท่านี้นะครับพี่นี่นะครับสำหรับวันนี้ผมแนะนำว่าให้จองเลยนะครับพี่จองเลยนะครับชุดนี้สามร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่ง หักค่าส่งออกไปแปดสิบบาท น้อง <laughs> ราคาต้นไม้เหลืออยู่ที่สามร้อยบาทพี่ๆลองหารห้าดูฮะคุ้มมาก ผมมองว่าไม่มีใครขายแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากอ่าเอามาแบ่งปันนะครับพี่ๆลองคิดดูกว่าจะได้ไม้ขนาดนี้ก็เกือบปีแล้วนะครับเกือบปีแล้วขายอ่าเฉลี่ยอยู่ที่ต้นละเท่าไหร่ห้าสิบหกสิบบาทโอ้โห ก็ค่าดูแลรักษาก็ตก อ่าไม่ได้ถึงวันละห้าสิบสตางค์ด้วยซ้ำนะครับพี่ก็ฝากพิจารณาชุดนี้ไว้ด้วยนะครับพี่ก็โตมานะครับก็จะเป็นแบบนี้สวยมากเพียงแต่ว่าอ่า ก็ต้องรอเวลาหน่อยนะครับพี่ส่วนใครที่ชื่นชอบไม้ใหญ่แล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากจะรอนะครับก็ก็ข้ามชุดนี้ไปได้เลยนะครับพี่ ส่วนชุดต่อมานะครับนี่ ชุดต่อมา ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดห้าต้นนะครับพี่ห้าต้นนี้ผมขออนุญาตบอกราคาเลยหกร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งครับพี่หกร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งครับพี่จะประกอบด้วยนะครับ ต้นกลางต้นนี้นะครับก็โอ้โหแน่นอนเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหัวใจสำคัญของสวนเรานะครับเขาหินซ้อนเจ้าดอกดกครับต้นนี้นี่หนึ่งต้นนะครับ ส่วนต้นที่สองต้นนี้กับต้นนี้นะครับต้นที่สองกับต้นที่สามนะครับซ้ายขวาของแถวหน้านะครับพี่สองต้นนี้คือ อาราบิคัมกอจิฮะนี่ฮะอาราบิคัมกอจิใบขนนะครับพี่ใบขนนะครับใบขนใบขนคืออะไรใบขนคืออ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใบมันนะครับใบมันมันจะออกเงาเงานะครับเงาเงาเห็นไหมฮะเงาเงาแล้วเวลาเราจับใบแบบเนี้ยเราสัมผัสใบอย่างเงี้ยอ่าเราจะรู้สึกว่ามันอ่าลื่นๆมือนะครับพี่ส่วนใบขนแบบนี้เนี่ยอ่าผมลองให้กล้องแบบนี้เนี่ยครับจะได้เทียบกันส่วนใบขนแบบนี้นะครับ เวลาเราจับดูอย่างเงี้ย อ่าการสัมผัสนะครับการสัมผัสจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเหมือนมีขนนุ่มๆนะครับอยู่อยู่ตรงมือนะครับพี่นี่นะครับก็ ขนาดต้นก็ขนาดต้นก็อ่อถือว่าใหญ่นะครับเพราะว่าอันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับก็เอาใหญ่กว่าขวดสเปซหน่อยนะครับใหญ่กว่าหน่อยนะครับพี่ก็ นี่นะครับพี่ลองดูแล้วก็สองตัวนี้นะครับเป็นอ่าเพชรเมืองคงนะครับก็โอ้โห คือสวยมากนี่นะครับสวยมากนี่นะครับ ห้าต้นนี้นะครับใครอยากได้จัดไปเลยจัดไปเลยนะครับพี่นี่ นี่ส่วนชุดนี้ก็ใคร ใครอยากได้นะครับรีบเลยนะครับพี่รีบเลยนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าลงไปไม่เกินสักอ่า สามชั่วโมง หมดนะครับพี่ <laughs> ก็ใครสนใจก็โทรมาหรือทักไลน์มาได้นะครับพี่ก็ก็ตามเคยนะครับก็ไลน์เดิมเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมลงไว้นะครับเพราะผมลงไว้ตลอดอยู่แล้ว นะครับพี่ส่วนคู่นี้นะครับสองต้นนี้ก็ จัดไปนะครับอ่าต้นนี้ของลูกค้านะครับติดจองไปแล้วนะครับส่วนคู่นี้ก็เป็นชุดแรกเลยที่ผมให้ดูนะครับโอ้โหขนาดอยู่ไกลๆแบบนี้ยังอ๋อพี่ดูอะดอกแดงเด่นสง่าเลยนะครับพี่ อ่าส่วนต่อมานะครับเป็นอ่าไม้ใหญ่หน่อยนะครับเป็นไม้ใหญ่หน่อยแล้วก็ไม้ในตำนานของเรานะครับพี่ผมก็เลยจะขออนุญาตจับนะครับพี่เดี๋ยวไปชมกันได้เลยฮะ ต้นนี้นะครับพี่ต้องบอกว่า เอ่อเป็นทีเด็ด นะครับพี่ เด็ดยังไงนะครับพี่ พี่ผมให้ดูลักษณะกิ่งก่อนนะครับนี่ พี่ๆท่านใดที่เล่นชวนชมมาพอมองลักษณะกิ่งแบบนี้ รู้ทันทีนะครับ รู้ทันทีนะครับ สายพันธุ์นี้ คือเพชรกรุงเก่า ครับพี่สายพันธุ์นี้คือเพชรกรุงเก่าฮะ ก็ มีคนตามหาทุกวันมีคนถามทุกวันนะครับพี่ผมบอกตามตรง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้คนตามหาเพชรกรุงเก่าเยอะมาก เยอะจริงๆแต่ว่า อย่างที่ผมบอกสมมุติว่าเราเอากิ่งแค่เนี้ยไปเสียบยอดใช่ไหมครับพี่เอากิ่งแค่เนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยก็ได้ครับจะได้มองชัดเอากิ่งแค่เนี้ยไปเสียบยอดนะครับพี่กว่าจะได้แบบเนี้ยห้าปี พี่เชื่อไหมฮะ ห้าปี คือมันเป็นไม้ที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าในภาษาชวนชมนะครับเขาจะเรียกว่ากิ่งปะการังทำไมเขาถึงเรียกกิ่งปะการังเพราะว่ามันกิ่งมันยึกมันยือกิ่งฝอยเยอะอ่ะพี่มันกิ่งฝอยเยอะแต่กิ่งเยอะแล้วก็ลักษณะดอกนี่ คือใบงามดอกงามแต่เพียงแต่ว่า ไอ้ต้นเนี่ยต้องต้องยอมรับตรงๆว่าเขาอ่าไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์หมายความว่าเขาเน่าหรืออะไรนะครับไม่มีนะครับพี่ ไม่มีเน่าไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่สมบูรณ์ก็คืออ่าไม้เนี่ยอ่าเขาขาดการดูแลนะครับเพราะว่าของอย่างอย่างที่ผมเนี่ยผมอ่า ผมปลูกเยอะนะครับอย่างที่บอกไหนจะด้านหลังไหนจะด้านหน้าไหนจะป่าฝรั่งไหนจะไปดูแลผักอะไรเงี้ยผมดูแลไม่ทันนะครับพี่ต้องต้องยอมรับตามตรงพอดูแลไม่ทันไม้ก็จะประมาณนี้นะครับถามว่าอ่าไม้เนี่ย โทรมไหมนะครับไม่ได้โทรมครับพี่เพียงแต่ว่าเขาทรงตัวนะครับพี่เขาทรงตัวแต่ถามว่า อันเนี้ยถามว่าเขาเรียกว่าอะไรอย่างเนี้ยใบมันร่วงเพราะว่าอะไรต้นเนี้ยผมถอนไว้ประมาณ สามสี่ วันละ นะครับพี่ สามสี่ วันละผมอ่ะกะจะเอาไปปลูกตรงนู้นนะครับพี่เห็นไหมฮะข้างต้นแดงวาเลนไทน์อะครับเห็นไหมฮะ ผมจะไปปลูกไว้ตรงนู้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างนี้ตอนแรกอ่ะ มันจะมีสองต้นที่อยู่ด้านล่างแดงวาเลนไทน์ใช่ไหมฮะผมอ่ะกะว่าจะไม่ขาย แต่ทีนี้ ก็ ก็อ่าดันไปสะดุดตาพี่ๆนะครับไปสะดุดตาพี่ๆนะครับก็เลย เขาอ่าเขาก็แบ่งกันไปนะครับทีนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องมันสองต้นนั้นว่างผมก็เลยจำเป็นต้องจะเอาต้นเนี้ยต้องไปปลูกนู่นนะครับผมก็เลยถอนไว้นะครับแต่ทีนี้คนเนี่ยตามหาเหลือเกิน ทักมาเหลือเกิน แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมฮะ ต้นเล็กที่ผมเนี่ย มันหมด มันหมดเพราะผมเรียนตามตรงว่าผมไม่ได้ทำไว้นะครับไม่ได้เสียบยอดไว้ไม่ได้ตอนไว้ไม่ได้อะไรทั้งนั้น นะครับเพราะว่าอย่างผมอะยอมรับตรงๆว่าผมทำขาย กว่าจะสมมุติว่าผมเริ่มทำตอนเนี้ยนะครับ อีกสามปีอีกห้าปีผมถึงจะได้ขายไม้ชุดนี้ อย่างเงี้ยฮะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำนะครับพี่เพราะว่าที่สวนเนี่ยแค่ เลี้ยงไว้ชมเลี้ยงไว้ดูนะครับเลี้ยงไว้ให้พี่ๆได้ดูว่าอันนี้คือสายพันธุ์นี้อันนี้คือสายพันธุ์นี้ที่สวนก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเอาไว้ดูนะครับพี่วันนี้ผมก็เลยอ่ะโอเค พอถ่ายให้พี่ๆดูเยอะๆแพงมาก ต้นเนี่ย ใครถามผมก็บอก สองพันห้าร้อย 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 ก็ ก็พี่ๆดูอ่ะ มันสวยมันสวยแล้วมันก็ต้นใหญ่จริงๆนะครับพี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ เราโมเม นะครับพี่ ทีนี้ ทีนี้นะครับก็เลยเอาอย่างนี้ พี่ๆทักมาแล้วก็เงียบไปทักมาแล้วก็เงียบไปทักมาแล้วเงียบไปผมเลยอ๋อ อ่ะโอเคแปลว่าแสดงว่า งั้นราคามันอาจจะแรงหน่อยนึง นะราคาอาจจะแรงหน่อยนึงนะครับพี่ผมก็เลยเอาอย่างนี้ วันนี้เนี่ย ใครอยากได้ต้นนี้ ราคารวมส่ง ไม่ลดแล้วนะครับพี่ ต่อไม่ลดแล้วนะครับก็คือถ้าถ้าไม่ได้ราคานี้น้องก็ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับพี่เพราะว่ามัน อ่าผมก็เสียดายนะครับถ้าจะขายถูกกว่านี้ผมก็เสียดายนะครับเพราะว่าอ่า คือผมก็ตั้งใจอยากจะแบ่งปันนั่นแหละครับพี่ๆแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดราคามันต่ำเกินต่ำเกินมาตรฐานมากๆมันก็ อย่างที่ผมบอกอ่ะชุดนี้ อ่ะสมมติว่าห้าปี ห้าปีแล้วผมขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมจัดส่งให้พี่ๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมจัดส่งให้พี่ๆเฉลี่ยนะครับ ได้ตกถึงวันละบาทไหมนี่ ในการดูแลต้นไม้หนึ่งต้นระยะเวลาห้าปีอะไรเงี้ยครับพี่ก็ลองพิจารณาดูครับพี่ผมก็ว่าเขาก็ต้นใหญ่นะครับเขาก็ต้นใหญ่แล้วก็ อ่าต้นนี้เป็นทรงสูงนะครับพี่เป็นทรงสูงก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็เป็นราคาที่เหมาะสมนะครับค่าส่งสามร้อยเหลือตกมาที่ผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หาร สามร้อยหกสิบห้าคูณห้า นะครับพี่ก็ <laughs> ก็ ก็เอ่อโอเคถ้าเราคิดแบบนี้ก็มันก็ปวดหัวเปล่าๆนะครับพี่แต่ว่าเราก็อยากแบ่งปันกันนะครับพี่ๆก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมจัดส่งให้ครับพี่ๆก็เดี๋ยวชมต้นต่อไปได้เลยฮะ ต้นนี้ เหมือนเดิมครับพี่ เหมือนเดิมเหมือนต้นที่แล้วฮะแต่คนละสายพันธุ์แค่นั้นเอง ต้นนี้เป็นฮอลแลนด์หัวสานเสียบยอด นะครับพี่ต้นนี้เป็นฮอลแลนด์หัวสานเสียบยอดนะครับถามว่าต้นใหญ่ไหม นี่ฮะ เปรียบเทียบกับ กระถาง อันนี้ไม่แน่ใจว่าสิบสี่หรือสิบหกนิ้วนะครับพี่อ่ะลองเปรียบเทียบดู นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับพี่ต้องอาอาจจะได้อาจจะยื่นให้พี่ๆดูไม่ชัดเพราะว่าอะไรไม้มันหนักน้อยนึงนะครับพี่ผมก็กลัวต้นไม้หล่นด้วยนะครับชื่อสายพันธุ์ของเขานะครับพี่ก็คือคิมสันนะครับพี่ ชื่อสายพันธุ์ของเขาก็คือคิมสันนะครับพี่ ลักษณะดอกจะเป็นสีชมพูนะครับ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ จะเป็นสีชมพูขายนี้ไม่ใช่ดอกแบบนี้นะพี่เป็นสีชมพูขายนี้ผมเอาลองเอามาเทียบให้ดูลักษณะของเฉดสีแต่ว่าจะเป็นดอกชั้นเดียวแต่จะเข้มกว่านี้หน่อยนึง เอาอย่างนี้เดี๋ยวงง เดี๋ยวผมจะไปหารูปภาพดอกเนี่ยมาแทรกให้พี่ๆได้ดู นะครับพี่ต้นนี้นะครับอ่ะผมให้ดูสรีระครับพี่ นี่ ผมให้ดูสรีระ ต้นใหญ่มาก <laughs> ต้นใหญ่แล้วก็หนักมากเลยครับระบบรากก็ตามสไตล์ฮอลแลนด์นะครับมายึกมายือนะครับพี่ต้นนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมจัดส่งครับพี่